ปรบมือเลยครับเอามือไม่ว่างถือกล้อง น่ารัก ส่งเสียงได้นะ ส่งเสียงพูดคุยได้นะฮะ กระดิ่งนี่พี่ครับ อันแน่ของเล่นมาเยอะซะด้วย เราต้าอูผิดทางต้าอูทางนี้ฮะ เจอกันตรงกลาง เอ้ยเดี๋ยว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 คุณคุณเฮ้ยเมี่ยงดอกบัวหรือไงไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นึกว่าเมี่ยง
ผิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เมี่ยงหลังหลังติดกินอาหารไทยสวัสดีครับต้าอูครับสวัสดีครับรถครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ขออนุญาตขึ้นมายืนบนบนนี้ด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ได้เลยครับพี่เชิญเลยครับ
น้องโรสครับพี่ผมมีคำถามก่อนที่เราจะเริ่มนะฮะ
เชิญ
มีกระดิ่งกี่ลูกครับ
อ่า
ห้า
เฮ้ย ห้าลูก
ผิด หกครับ
ทำไม
มีกระดิ่งกี่ลูกครับ
อ๋อ
สำหรับคนที่งงนะฮะเย้
เย่ นี่งงงงงมีคนงงใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันทีหลังเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันทีหลังเอออ่ะสวัสดีนะครับต้า
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อู่เราอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ มาผมให้คุณทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคุยทักทายแฟนๆของคุณทั้ง ห้าสิบ ผู้โชคดีกับ Eucerin เลยอ้าวใครก่อนดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมโรนนะครับ
ปรบมือเลยครั่
นี
บหล่อไหมวันนี้หล่อไหม
หล่ออย่างเดียวไม่พอหน้าใสด้วย
ทำไม
อ่า
ดูใกล้ๆเราไม่เจอสิวเลย
ไม่เชื่อหรอกใกล้แค่ไหน
ว้า
โอเคไม่เจอจริงด้วย
แน่อ่ะเชิญครับผมต้าอู๋ครับ
สวัสดีพี่เอาศัพท์พวกนี้มาจากไหนฮะ
จริง มันแปลว่าอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวก่อนพี่รู้ที่พี่พี่พูดได้แค่นี้แต่ต้าอู๋พูดได้คูณสิบเลยจ้า
เออสวัสดีครับทุกคนต้าอู่นะครับโอ้วันนี้ทุกคนแบบว่าน่ารักมากเลยรู้สึกอบอุ่น
เอ้ ย
ไง
มาก
สีสันเป็นไงสีสันเป็นไง
น่ารักอบอุ่นสีก็ถูกต้องสีนี้แหละ
เออ
ถูกต้อง
สีของอิสรี
นี
นี่
่
สีมันแบบว่าทำให้แบบย้อนวัยกลับไปเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันดูแบบว่าสีแบบวัยรุ่นใช่ไหม
เออ
ใช่
ไม่มีคนมองบนด้วยอ่ะ
เฮ้ย
แต่หน้าทุกคนดูวัยรุ่นมากเลยนะฮะ
ใช่
ดูอ๋อวัยรุ่นจริงโอเค
วัยรุ่นจริง
ใช่ใช่ใช
ขอโทษด้วยที่พูดคำว่าดูไปข้างหน้าครับ
อุ๊ย แต่ว่าวันนี้ที่ไม่ใช่ดูวัยรุ่นวันนี้มันอบอุ่น
เออ
เออวันนี้ดูอบอุ่นแบบธีมสีเขียวแบบนี้
ใช่ไหม
Eucerin แล้วก็แบบช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดี
ถูกต้อง
มันดูอบอุ่นมากเลยเพราะว่าวันนี้เป็น Winter of Love
ถูกต้องแล้วนะฮะเราจะกลับไปพร้อมกับความรักเต็มกระเป๋าไปเลยตรงนี้เมื่อกี้มีคนบ่นหนาวแอร์มันลงหัวเป็นไงอบอุ่นขึ้นยังฮะ
เออ
อันแน่
จริงเหรอมันหนาวเหรอครับ
บอกคนบางคนหนูว่าแอร์ลงหัวครับพี่วีอย่างเงี้ยเออพอคุณสองคน
อ๋อ
อันนี้คืออ้อนพี่วีหรือเปล่าฮะ
ไหม ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยอะไรคุณห่วงเหรอ
ห่วงอยู่แล้วครับ
แบ่ง อันแน่
เย้
แบ่งหน่อยนะอ่ะเชิญ sit down ครับผม
เอาซิดดาว
ขอบคุณ
ไม่คุยนะไม่
ครับพี่อยู่ตั้งนานขอนั่ง
ครับ
คุยนะ
ขออนุญาตนั่งนะครับ
เดี๋ยวโอเค
อุ๊ย
อ่ะเป็นไงมีของเล่นด้วยไหม
มันเดินได้ด้วยนะครับตัวเนี้ย
ชอบไหม ไดโน
อ๋อแบตหมด
แบนหมดเหรอฮะ
ครับ
โอเค
ผมเคยได้มาจากของขวัญฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่ของผมมันลุ้นได้ด้วยพี่
รุ่นอืม
เฮ้ยไหนๆคุณเรื่องคุณเรื่องจับของขวัญผมขอนอกเรื่องนี้ได้ไหม
ครับ
คุณเคยเล่นกิจกรรมจับฉลากของขวัญในครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่ คุยเล่นเลย
สอยดาว
เอา feel นั้นก็ได้เมื่อไหร่
feel นั้น
นานยัง
ไม่นานครับล่าสุดก็จำได้ที่ไปงานกาชาด
เออเออ อ่ะ
ปีที่แล้ว
เออปีที่แล้ว
เอาปีที่แล้วหนึ่งปีอ่ะประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีใช่
คุณอ่ะคุณมีไหมแบบจับฉลากของรางวัล
อุ้ยก็ อ๋อ ไม่ไม่นานมานี้ครับ เพิ่งไปเปิดไปเปิดอาร์ตทอยมาครับ
เออเออ อ่าโอเค
ก็คือมันมีของรางวัลก็คือ มีของรางวัลอยู่ของรางวัลใหญ่สี่ชิ้น
อ่าฮะ
มีอยู่สี่สิบใบ
เออ
เปิดไปสี่สิบไม่เจอเลย
เออ
ไม่เจอ
ก็เลยเหมาเลยจำเป็นต้องเหมาฮะ
อ๋อเหรอใช้เงินแก้ปัญหา
เออ
ไม่ไม่ไม่มีดวงกับของ
ไม่อยาก ไม่มีดวงครับ
อ๋อเหรออ๋อ